สวัสดีครับผมก้องฟ้าวันเลอร์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับตอนนี้เราแวะพักทานอาหารที่ศูนย์อาหารแม่บัวคำนะครับเราออกเดินทางจากสนามกีฬาบางมดนะครับที่นัดกับเพื่อนๆเอาไว้ที่มากันเป็นคันรถบัสนะครับหนึ่งคันรถบัสนะครับ แล้วเราวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ หาดท่าล้อนะครับของจังหวัดกาญจนบุรีครับแต่ก่อนที่จะไปหาดท่าล้อเนี้ยเดี๋ยวเราขออนุญาตแวะทานอาหารที่ ศูนย์อาหารแม่บัวคำก่อนนะครับ นี่ก็เดี๋ยวเราต้องแลกคูปองนะก่อนนะครับแล้วก็จะดูอาหารว่าเราจะเลือกซื้ออาหารอะไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปแลกคูปองก่อนนะครับ เอา100แล้วกันแลกคืนได้ใช่ไหมครับโอเคครับผมครับ ครับ อาหารก็จะมีหลายอย่างนะครับ ทีนี้เราขอเลือกเป็นข้าวราดแกงดีกว่าครับ ก็นะครับผมภายในบริเวณศูนย์ของฝากแม่บัวคำจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็จะมีทั้งศูนย์อาหารก็จะเป็นทั้งศูนย์อาหารและศูนย์ซื้อของรับของฝากนะครับ ก็จะมีของหลากหลายเลยนะครับที่ ให้เลือกซื้อนะครับ ของค่อนข้างเยอะ แล้วก็พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ซื้ออะไรอะพี่ ซื้ออะไรอะพี่ ยังไม่รู้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ค่ะนี่ค่ะ อะไรเรียกอะไร
อะไรฮะข้าวตังหน้าหมึกย่างนะครับ
ใส่ไซส์ L
ถ้าสีขาวอะพี่สีขาวพี่ดูได้ไหมสีขาวผมชอบสไตล์สีขาวมากกว่า ไซส์ L
มีคอกลมคอวีอันนี้พี่สกรีนเอง ถ้าเป็นผ้าในนี้มันจะ130ที่เป็น120 บาท
เท่าไหร่นะฮะ
อันนี้ ที่120มันเป็น cotton ปั่นแล้วมันจะไม่ยืดสีไม่แตก
ได้ งั้นเอา
มีอะไร
อันนี้ไซส์ L ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไซส์ L เนี่ย
ผมขออนุญาตซื้อเสื้อสักตัวหนึ่งนะครับ
เนี่ยใส่ได้
ผมชอบใส่สีขาว
อ๋อเนี่ยใส่ได้มีคอกลมคอวีค่ะ
เอาคอกลมเอาตัวหนึ่งแล้วกันพี่แต่ว่า
เอาคออะไร มีคอกลมคอวี
เอาคอกลมตัวหนึ่งครับโอเคครับ เท่าไหร่นะพี่
อันนี้120 บาท
โอเคครับ
มีเศษ20ไหม
เดี๋ยวนะ <laughs> มี
ถ้าสั่งเป็นทีมมันคือพุ่มสกรีนให้ด้วยนะ
ได้ เดี๋ยว
จ้ะ แบงค์แลกตังค์
ได้โอเค ก็ได้มาแล้วครับเสื้อ เดี๋ยวรอตังทอนสักครู่ครับ ก็นะครับผมเมื่อกี้ก็ได้เสื้อมาแล้วตัวหนึ่งครับที่ศูนย์ของฝากนะครับเดี๋ยว เราขึ้นรถไปกันต่อ ที่ หาดท่าล้อกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันต่อเลยครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่หาดทรายท่าล้อจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โอ้อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนเลย ร้อนมาก นี่ก็จะค่อนข้างกว้างนะครับ แต่วันนี้ผักตบ รู้สึกว่าผักตบที่อยู่บริเวณนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของหาดทรายท่าล้อจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณร้านค้า นะครับบริเวณร้านค้าที่หาดท่าล้อนะครับเดี๋ยวว่าจะมาสั่งส้มตำดูว่าจะมี ส้มตำอะไรบ้างนะฮะ เอา มีปูปลาร้าไหมครับ เอาปูปลาร้าที่หนึ่ง ครับ ก็ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางออกจากหาดทรายท่าล้อที่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีกำลังจะเดินทางไปที่สนาม กีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีหรือคือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสนามกีบบัวนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่สนามกีบบัว กันต่อกันเลยดีกว่าครับ ก็ณขณะนี้เราก็มาถึงที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็คือหรือเรียกชื่อหนึ่งคือสนามกีบบัวนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในสนามกันครับแล้วก็จะทำการคัดกรองที่จุดคัดกรองก่อนที่จะเข้าสนามนะครับ อันนี้ก็เมื่อกี้ก็ผ่านการจุดคัดกรองเรียบร้อยแล้วเราจะเข้าไปด้านใน
ปกติได้ยังร้อนเนาะ
นี่
อากาศมันร้อนนะ
เรียบร้อยครับผ่านปกติครับ ก็นะครับผมนะตอนนี้ผมเองก็เข้ามาอยู่ในบริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้ที่ผมมาเนี่ยที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยหรือสนามกีบบัวเนี่ยนะครับก็คือจะมาชมเกมระหว่างการแข่งขันระหว่าง บางกอก FC กับเมืองกาญยูไนเต็ดนะครับก็เดี๋ยวสักครู่เนี่ยก็คงเกมใกล้คงจะเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวสักครู่เราไปชมกันดีกว่าครับแล้วเราไปชมบรรยากาศภายในสนามกันก่อนดีกว่าครับก่อนที่เกมจะเริ่มนะครับ ก็นะครับเกมนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันเกมระหว่าง เมืองกาญยูไนเต็ดกับบางกอกเอฟซีนะครับบางกอกเป็นฝ่ายพ่าย เมืองกาญเจ็บไป2-0นะครับแต่ว่านัดนี้เป็นแมตช์ที่ค่อนข้างสำคัญระหว่างสำหรับเมืองกาญนะครับเมืองกาญได้เข้าไปได้ในที2ทันทีนะครับเพราะว่าผลอีกคู่หนึ่งคือกาญจนบุรีนี่ครับ ราชประชาแพ้กระบี่นะครับเพราะว่า ราชประชาตกไปเป็นที่2ต้องไปเพย์ออฟอีกทีนะครับต้องเลยทำให้ กระบี่เลยทำให้กาญจนบุรีเข้าสู่เลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติและเป็นแชมป์ที3ไป และเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติไปเลยนะครับก็คือเท่ากับว่า กาญจนบุรีได้เลื่อนชั้นไปแน่ๆนอนแล้วครับผม ก็นะครับผมสำหรับการเดินทางครั้งนี้ในวันนี้ที่มาจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้ของผมก็จบลงแล้วนะครับก็คือวันนี้ก็ไปที่ หาดทรายท่าล้อนะครับแล้วก็มาที่ สนามกีฬากีบบัวก็มาชมเกมฟุตบอลการแข่งขันระห หว่าง บางกอกเอฟซีกับเมืองกาญยูไนเต็ดนะครับ ก็เป็นว่าผลก็สรุปออกไปแล้วนะครับว่าเมืองกาญยูไนเต็ดได้แชมป์ไปเมืองกาญยูไนเต็ดได้แชมป์โซนนี้ไปนะครับ และก็ทำให้เลื่อนชั้น ไปในทันทีครับเลื่อนชั้นเข้าสู่ T2 ไปในทันทีครับจาก T3 มา T2 ทันทีครับแล้วก็สำหรับคลิปเนี้ยผมมาพาเพื่อนๆมาเชียร์บอลแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปไหนต่อแล้วคอยติดตามชมกันครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณแฟนบอลสำหรับแต่
มั่นคงศรัทธาหยุดยืนไม่ยอมถอย ล้มกำแพงแห่งความพ่ายแพ้ สู่ชัยชนะ เราคือนักสู้แห่งเกมฟุตบอลบางกอกเอฟซี เรามารวมกันต่อความฝันเกมที่สำคัญสู่วันยิ่งใหญ่ชาวกตินจิตใจมั่นคงศรัทธาหยุดยืนไม่ยอมท้อถอยล้มกำแพงแห่งความพ่ายแพ้ ไม่ต้องทลายสู่ชัยชนะ เราคือนักสู้แห่งเกมฟุตบอลบางกอกเอฟซี
<laughs>
ถ่ายรูป
<laughs>